สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์พบกับช่องพี่อุ๊บอิ๊บ Channel 2นะคะ วันนี้พี่ อุ๊บอิ๊บจะมาถ่าย vlog เกี่ยวกับ หนังสือต่างๆนะคะ หนังสือนิตยสารต่างๆที่พี่อิฟสะสมเอาไว้ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ จากที่ เคยทำไปก่อนหน้านี้ ที่อยู่ใน ID เก่าคลิปเก่า แล้วมันเกิดปัญหาต่างๆนานา ก็เลยจะมาเริ่มใหม่ ว่ามีอะไรบ้าง นะคะ เรื่องแรก ละอองดาว ใครทันเรื่องนี้ไหมคะ ละครเรื่องนี้ ปี 2560 น่าจะทันนะ เล่รักบุษบา ใครทันมั่ง ไม่ธรรมดานะคะ คุณหนูเรือนเล็กนะคะ เชื่อว่าทุกคนน่ะ น่าจะทันเรื่องนี้กันหมด อย่างเล่มนี้ ไม่มีใครทันแน่นอน น่าจะ10 กว่าปีได้แล้วมั้ง ถ้าเกิดใครทันก็ คอมเมนต์มาด้วยนะคะ แม่ยายที่รักนะคะทุกคน นำโดยพี่ก้องสหรัฐ คนนี้ใครน่าลืมไปเนี่ย จำชื่อไม่ได้อ่ะ มี พี่หมิว มีพี่ซาคิส แล้วก็มีพี่พีมนะคะ แล้วก็เรื่องนี้เลย ไฟหิมะ ถ้าเกิดใครทันก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ เรื่องนี้ ซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะ ก็เหมือนเจ้าหญิง ตกระกำลำบาก แล้วโดนแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงทำร้ายสารพัดต่างๆนานา ก็เหมือนใช่เหมือน อะไรสักอย่าง เหมือนในการ์ตูนบอกเป๊ะเลย อันนี้นะคะ โดมทอง ใครทันก็กด1สุสานคนเป็นรีรันบ่อยแล้ว ใครทันก็กดมา ไม่ใช่กดกดนะ เรื่องนี้ปีกมงกุฎใครทันบ้างคะ ใครทันก็กดมา ก็คือแบบ เนี่ยชอบมากอะหัวใจเถื่อนเนี่ย โอ้ยอยากให้เอามารีรันแบบช่วงเช้าจังเลยอะสัก9 โมงอะไรอย่างเงี้ย คือชอบพี่ขวัญกับพี่อ๋อมมาก พี่ขวัญเนี่ยเขาแสดงละครเก่งมากทุกคน ไอดอลเลยอะ อันนี้นะคะ ยายตัวร้ายกับนายต่างดาว ซื้อมาตอนนั้นมันเล่มละเท่าไหร่นะ39 บาทอะไรนี่แหละเมื่อก่อนเนี้ยในเซเว่นอ่ะมันมีขายแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีขายแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้ว่ายกเลิกเพราะอะไร พี่อีฟเป็นคนชอบมากอ่ะสำหรับการเก็บสะสมอะไรนู่นนี่นั่น อย่างเช่นแบบเนี้ย หนังสือแบบเนี้ย เป็นไปได้นะ เรื่องนี้นะคะ คมพยาบาท เนี่ยก็เคยเรียนไปแล้วนะ ชอบเรื่องเนี้ย พี่ไม้พี่นาวพี่บิ๊ก พี่หยกพี่เปรี้ยวพัศนียา เลือดเจ้าพระยาสมัยนั้นพี่ยุ้ยเจียนันท์สวยมากพี่ออยธนาหล่อมาก แนะนำเลยตอนนั้นน่ะทันมากเรื่องเนี้ย ปีไหนก็ไม่รู้นะ จำไม่ได้น่าจะ2556มนการบันดาลรักนะคะ ตอนนี้ โบเมลดาเนี่ยไปอยู่ช่อง3แล้วเนาะ ชอบมาก มิกทองระยะ อันนี้ใครนะใช่ส้มทันทีวีไหมนะ ใช่ใช่ใช่เราถูกด้วย เล่มนี้เหรอคะ พระชละมนตานะคะ มีพี่เวีย พี่มิ้น แล้วก็ดาราอีกหลายคนนะคะเรื่องนี้ชอบมาก เรื่องนี้เหมือนกันทีเด็ดเลยพรมแดนหัวใจ สมัยนั้นน่ะ พี่แพนเค้กอะเล่นดีมาก พี่เอสกันตพงศ์ใช่ไหมใช่ใช่ แล้วก็เป็นนิตยสารนะคะที่ พอสลันถ่ายคู่กับมิลลี่คามิล่านะคะ ที่ว่าละครช่วงนั้นน่ะปี59อ่ะละคร เรื่องอะไรนะชื่นชีวาปะชื่นใช่ชื่นชีวา เขาก็ ถ่ายนิตยสารร่วมกัน พี่อิฟจำไม่ได้ว่าหรือจำได้ว่าเคยร่วมกิจกรรมทางเพจช่อง7อยู่ แล้วช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ พ่อหลวงร.9น่ะเขาสวรรคต ก็เลยสนใจกิจกรรมนี้ขึ้นมาตอนนั้นน่ะพี่อีฟได้ทั้งเสื้อ โลที่มีโลโก้ช่อง7นะคะ อะไรอีกนะ มันเป็นแผ่นซีดีหรืออะไรสักอย่างนี่แหละพี่จำไม่ได้ ก็ถือว่าได้ของจากทางช่อง7เยอะเหมือนกันนะก็จะมีปฏิทินนู่นนี่นั่นต่างๆ ต่อมาวิมานมะพร้าวเรื่องนี้ก็อยากเอามาให้ ทางช่อง7รีรันอีกครั้งหนึ่ง มันสนุกมากนะ แล้วก็เพื่อนแพงนะคะ ทำไมถึงยังอยู่ ก็เพราะว่าชอบสะสมนะคะ การชอบของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน แล้วแต่ใครจะรักหรือจะชอบนะคะ ก็ สองเล่มนี้นะคะ มันก็จะเหมือนกันอันเอาอธิบายเล่มเดียวก่อนนะ ละครเรื่องนี้ชื่อสุภาพบุรุษลูกผู้ชายนะคะ มันตั้งแต่ปี 2556 โอ้เก็บมานานมากแล้วอะ เขาเรียกว่าอะไรชอบสะสมอะเก็บมานานมากแล้วเป็นกี่เล่มก็ไม่รู้อะ แล้วก็วันนี้ที่รอคอย ละครเรื่องนี้ เคย on air ไปเมื่อ2 ปีก่อนใช่ ประมาณ ช่วง9 โมงปะจันทร์ถึงศุกร์ใช่ใช่ แล้วก็ ละครเรื่องนี้นะคะ เนตรนคราช อุ้ยเก็บเยอะนะเนี่ยเราเนี่ยไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดานะคะทุกคน ก็เรื่องนี้นะคะ ธิดาพญายม โอ้ นี่เราเก็บขนาดนี้เลยเหรอ มันใช่ไหมเนี่ยฮะ มันใช่ไหมเก็บตลอดเลยเนี่ย ต่อมา สำหรับใครที่ชอบอ่านหนังสือนิยายต่างๆนวนิยายต่างๆนะคะ สำหรับ เรื่องนี้ อ่านแล้วก็จะรู้สึกว่าชะตากรรมมันเป็นอะไรบ้าง เอาเลยนะ อย่างนิยายสองเล่มเนี้ย พี่อีฟเนี่ยไปสอยมาจากเซเว่น ช่วงนั้นมันโปรมั้ง ก็สองเล่ม ในราวๆสองเล่ม50 บาท เพราะว่ามันคู่กันเนาะ50 บาทอ่ะนี่ก็เลยซื้อมานะคะ ได้อ่านคร่าวๆปุ๊บมันก็สนุกดีนะ แต่มันยังมีความใหม่อยู่นะ จะมีความใหม่อยู่ยังไม่มีอะไรเลยเนี่ย อาจจะมีรอยนิดนึงนะ ถามว่าอยากขายไหมมันก็อยากอะค่ะช่วงนี้รายได้น้อยด้วย นิยายเรื่องนี้ใครชอบมั่งคะ ไปแคนเถื่อนเนาะแล้วก็ ยอดรักทะเลทรายอะไรประมาณนี้นะคะ เรื่องนี้เลย เสน่ห์ร้ายนางยั่ว อ่านแล้วก็ ชอบนะคะถ้าสนใจ พี่อีฟมีอีกเล่มหนึ่งนะแต่ว่าใช่เรื่องนี้เหมือนกัน อันเนี้ย ตอนนั้นซื้อมาสองเล่มอ่ะ สองเล่มมันจะ120ใช่ไหมใช่ใช่ ที่เซเว่นเขา ยังไม่ยกเลิกในการขายหนังสือนิยายนะคะสมัยนั้นน่ะ มีหนังสือนิยายขายด้วยนะในเซเว่นน่ะ พี่อีฟอะอยากให้เขาเอากลับมาขายเหมือนเดิมใช่ถ้าไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าหรือในร้านหนังสืออะมันจะแพงกว่านี้ บอกเลยมันต่างกันมาก เล่สวาทจอมลวงนะคะเรื่องนี้ตั้งแต่ปี59ใช่ไหมใช่สิ อ่านแล้วเหมือนกัน เรื่องนี้ก็อยาก ขายใครสนใจก็บอกมาได้นะคะ เรื่องนี้ ไม่สาวพราวสวาท สนุกมากขอบอกเลยถ้าใครได้อ่านมันนะ คลิปนี้ก็ มาถ่าย vlog แค่นี้นะคะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของพี่อุบอิบ Channel 2 นะคะ มีอะไรจะให้ทำก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยลงคลิปสักเท่าไหร่ ก็ในเมื่อเราเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้ว เราก็อยากจะทำอะไรที่มัน ที่ดีกว่าเดิม จะปรับการพูดยิ่งกว่าเดิม เพราะว่าพยายามพูดแล้วมันก็คอยจะติดติดขัดขัดๆนะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ